เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นายทวีพงษ์ ชัยดิษฐ์ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายเทพฤทธิ์ ธีรรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายจนุภาค อ่างแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำตามธรรมชาติ คณะกรรมการชุมชน ผู้อยู่อาศัยในโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 1 อาคารพักอาศัยแปลงจี และโครงการเคหะชุมชนดินแดง 1 เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ณ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ 1 อาคารพักอาศัยแปลงจี และบริเวณลานอเนกประสงค์อาคารแฟลต 8 ชั้น โครงการเคหะชุมชนดินแดง 1 หลังจากนั้น นายเทพฤทธิ์ ธีรรงค์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ บริเวณสนามกีฬาเคหะชุมชนห้วยขวาง โดยมีคณะกรรมการสภาเคหะชุมชนห้วยขวาง ภาคีเครือข่าย พร้อมผู้อยู่อาศัยโครงการเคหะชุมชนห้วยขวาง และชุมชนใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูป พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปบริจาคให้แก่วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดสระบุรี และกิจกรรมโรงทานที่หน่วยงานภาครัฐเอกชนนำอาหารมาร่วมแจกให้กับผู้อยู่อาศัยและประชาชนทั่วไป ที่เดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ซึ่งการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ร.9 วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ได้รับความร่วมมือจากผู้อยู่อาศัยในชุมชนเป็นอย่างดี